ตำเครื่องก่อนตำเครื่องแกงไข่มดแดงผักหวาน เกลือหน่อยนึง
เรานี่เนี่ยแต่
ใส่พริกป่นหน่อยนึง
นิดนะกลัวมันจะเผ็ด
คั่วไว้ ง่ายๆฮะ
อันนี้ไม่ได้คั่ว ไม่ได้คั่วพริกดิบ
โอ้ไม่ได้คั่วตำตำเลย
พริกพริกพริกดิบป่นเอาไว้ไง
อ๋ออ๋อป่นไว้
คือสำหรับใส่แกงเวลาเราจะแกงเรา
อ๋อ ง่ายๆมันจะได้ไม่โขกยากอะเนาะ
ไม่ต้องโขลกยากถ้าเราเก็บเป็นเม็ดอย่างนั้นมันจะมีโอกาสเสียมันจะลา
อืม
อันนี้มันไม่ต้องกลัวเสียแล้วมันจะแดงตลอด
อ๋ออืมอืม ล้างแมงมันออก ล้างผักหวาน ผักหวานป่า อยู่ในป่าอยู่ในต้น
ไปล้างไปงั้นอ่ะ
ไร้สารพิษ รอสักแป๊บน้ำเดือดเดี๋ยว ผักหวานใส่ ใส่ เครื่องแกง แกงไข่มดแดง
น้ำมาล้างครก
น้ำล้างครก น้ำปลาร้า ปลาร้าพิจิตรหอมจ้ะ
เดี๋ยวนะใส่
ใส่ผักหวาน
ผักหวานลงไป
ฝดผักบะฝดผักหวานเป็นช่อๆดอกมัน อุ่น หมูอึดของกินนะ มาเมืองไทยน้ำน้ำหนักไม่น้อยขึ้นเยอะแล้ว
ต้องซื้ออะไร
หมูอึด ถึงบริหารซื้อเอา
รอใคร
ผักหวานใส่ไข่มดแดงใส่ปลาย่าง สามอย่างสามรส ไข่มดแดง ร้อยหนึ่งก็ได้เยอะ
เรากินอยู่
ไข่มดแดงต่างจังหวัด
สี่ร้อย จากลำปาง
ลำปาง
ปลาสักนิด
ผักหวานจากพิษณุโลก ต่างจังหวัดจากนั้นปลาร้าจากพิจิตร
เดี๋ยวน้ำปลาจากระยอง
<laughs> น้ำปลาจากระยอง
สี่จังหวัดรวมกัน
สี่จังหวัดรวมกันแกงงอเนี่ย
ปลาร้าพิจิตรผักหวานพิษณุโลกไข่ลำปางน้ำปลาจากระยอง
บางแจงอยู่เพชรบูรณ์บางแจงอยู่เขาค้อเขาค้อเพชรบูรณ์ ไข่ใหญ่ๆเติมน้ำปลาอีกนิดนึง
แดง อ่า
เอาซีมสักหน่อยสินะ
ชิมแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ซีมสิเป็นยังไงมั่ง
ชิมใหม่ไหม
อร่อยหรือไม่อร่อยซิมให้ให้ ฟังเสียงเอาก็ได้เสียงดังไหมเสียงดังไหม <laughs> พี่น้องจ๋า
ชิมแต่น้ำ
ซิมแต่น้ำ เป็นไงมั่ง
เปรี้ยว ใช้ได้ละ
ใช้ได้
อร่อย
เสียบอยู่แล้วหลายจังหวัดแกงหม้อเนี่ย <laughs>
แค่ โอเคเลย
จ้า
โอเคละ
ค่อยไป ปิดไฟ มาเด้อจ้ามากินแกงผักหวานน้ำ บ้านแม่ดองเด้อจ้ามากินน้ำแม่น้อยเด้อ
แซ่บ
แซ่บๆขอบคุณทุกการรับชมนะคะ
มีแต่ มีแต่อาหารลาวๆเนี่ย
แต่อาหารลาวๆมีเกี่ยวมะเขือ
อันนี้ก็ไข่อีกนะ
มีแกง
อืม
มีมีไข่แกงไข่มดแดง อาหารเย็น บ้านแม่ดอง นี่ค่ะแกงไข่มดแดง
ผักหวาน
แกงแกงไข่มดแดงผักหวาน
ลวก ลวกผักไห่
ลวกผักไห่
กับไข่ต้ม
ไข่ต้ม
กินกับเจียวมะเขือ
เกี๊ยวมะเกี๊ยวมะเขือเกี๊ยวมะเขือใส่ไข่
แล้วต้องเดินมาแก้วเบียร์นะ
<laughs> โอเคจ้า ไงก็แม่น้อยก็ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะแม่น้อยนอร์เวย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ทำไมเอาถ้วยตักในถ้วย